ครับน้องสิงห์น้องสิงห์ทำอะไรครับวันนี้ลุงถาจ้างทำอะไรครับ
เออ
เหยียบขาบ่ มา เริ่ม อ้าวจ้างจักบาทจ้าง20 บาท
โอเค
20 บาท20 บาทเหยียบเด้อนับนับ
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า10
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
อ้าวไป
หนึ่ง
<laughs>
สอง
น้องสิงห์เหยียบขา
สาม สี่
<laughs>
ห้าหกเจ็ด แปดเก้า 10
10ไป
หนึ่งสองสามสี่
จักบาทกว่าค่าแรงนั้น
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า 10
10 <laughs> ไป
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
เออรอบหนึ่ง จ้างจักบาทก็20 บาท20 บาท3 มื้อเด้อ เหยียบเหยียบให้ลุงอีกอ้าวอีกสองรอบ โอ้เก่งเว้ยน้องสิงห์เว้ย
หนึ่ง
รับงานต่ออยู่บ่เนี่ย
สอง สาม
รับงานต่ออยู่บ่20 บาท3 มื้อเนาะ โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า 10
เอาไป โอ้จะ
หนึ่ง สองสามสี่
เพื่อเงินเศร้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
น้องสิงห์ครับผม หมอนวดตัวน้อย เหยียบโอ้จับดีๆจับดีๆ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
เก้า 10
เพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกครับผม
หนึ่งสอง
วันว่างครับหลาน
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
10เอาอีก
หนึ่งสองสาม
ย่างเหยียบขาครับมื้อนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
และอีกก็ยก
ฮะ
อีกยกหนึ่งบ่ เอาต่ออยู่บ่หรือพักซะก่อน เอาต่อเลยเอามาโอ้แห้งหลายเว้ย
ต่ออยู่
เอาอย่าอีก
หนึ่งสองสาม
ลุงก็ลุงกับหลาน
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
9 10 ไปรับงานต่ออยู่บ่
10 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
10สนใจให้เป็นนวดขาให้นะครับเหยียบขาให้
หนึ่งสอง
ทักแชทมาเลยนะครับ
สามสี่
20 บาท3 มื้อ
ห้า หก เจ็ด
ค่ารถออกเองนะครับ
แปด เก้า 10
10แล้วไปโอ้ยกำลังดีกำลังดี
หนึ่ง
อ๋อ
สองสาม
จึกเส้นอ๋อ
สี่ห้า
ทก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 
หก เจ็ด
ยกขาขึ้น
แปด
แปดแล้วบ่เอาไว้ เก้า
9 10
จิบเออลุกขาออกโอ้ จบคอร์ดอ้าวเก่งจังเลยเอาน้องสิงห์รายงานตัว
แต่ไม่ดู
โอเค น้องสิงห์อยู่ปไหนแล้วครับ
ฮะ
น้องสิงห์อยู่ปใดล่ะ
ไปต่อครับ
ปสองครับปสองครับคืออ่อนแอนจ้ะปสองครับ อนุบาลสองครับ
ครับผมพูดยัง
น้องสิงห์ชื่ออะไรครับ
เด็กชายพัฒนาคำสาลีครับ
พัศนัยคำสาลีครับ รับจ้างอะไรครับวันนี้
เออ
มองหน้ากล้องหน่อย รับจ้างอะไรครับวันนี้ เหยียบขาให้ลุงถาเหรอ
จะไป
ขาให้ลุงถา
แล้วก็ อะไรกัน
ยังเหยียบมันเนี่ย ยกน้ำให้ตา ยกน้ำให้ตรวจคือเก่ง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  เข้าโรงเรียนอยู่โรงเรียนไหนครับโรงเรียนชื่ออะไรครับ
เป็นวิการครับ
คุณวิการครับโอเค รับงานไหมครับรับงานเหยียบขาเพิ่มไหมครับ รับ <laughs> ติดต่อเขามาได้นะครับมาหับเอาโหลดเดอร์ <laughs> สามเปิดเทอม สามมือเศร้าบ่ครับ สามมือเศร้าโอเคเอาสวัสดี ขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ พิจารณาบัตรเนี่ย